สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูบิวนะคะ วันนี้ครูบิวก็จะมาสอนวิชาฟิสิกส์นะคะ แล้วก็พื้นฐานในการเรียนฟิสิกส์ว่า ก่อนที่เราจะรู้จักฟิสิกส์ ก่อนที่เราจะเรียนฟิสิกส์เราต้องรู้จักอะไรบ้าง รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับฟิสิกส์นะคะ อันดับแรกเราต้องรู้จักว่าฟิสิกส์ คืออะไร มาจากไหน และเรียนเกี่ยวกับอะไร พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะงั้นไปกันเลย บทที่1ธรรมชาติของวิชาฟิสิกส์ ฟิสิกส์มาจากภาษากรีกนะคะ แปลว่าธรรมชาติ ฉะนั้นเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับ ธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรา แล้วมันต่างจากวิชาอื่นอย่างไรคะ ทุกคนก็เคยเรียนวิทยาศาสตร์ตอนม.ต้นมาแล้วใช่ไหมคะ วิทยาศาสตร์ตอนม.ต้นก็จะรวมทุกสิ่งทุกอย่างก็คือพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ รวมชีวะ เคมี ฟิสิกส์ไว้ด้วยกันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ววิชาวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น2แขนงนะคะ ก็คือวิทยาศาสตร์ ชีวภาพ ก็จะศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นวิชา อย่างเช่นวิชาชีวะนะคะ ก็จะ เรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตพวกพืชสัตว์ แล้วก็มนุษย์ของเราร่างกายของเรามีอวัยวะอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน แขนงที่2ก็คือ วิทยาศาสตร์กายภาพ วิทยาศาสตร์กายภาพก็ จะเป็นการศึกษาสิ่งที่ไม่มีชีวิต ก็อย่างเช่นเคมี วิชาเคมี ดาราศาสตร์ และก็ฟิสิกส์นะคะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวิชาฟิสิกส์คือ ศึกษาสิ่งที่ไม่มีชีวิต การศึกษาทางกระบวนการ วิทยาศาสตร์ กระบวนการวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร มีวันหนึ่งนะคะ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตัน เขาได้นั่งใต้ต้นแอปเปิลและแอปเปิลตกใส่หัวเขา ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำไงคะ เก็บขึ้นมากินอย่างอร่อยอร่อย ใช่ไหมคะ คงจะอร่อยน่าดู แต่เขา ไม่ได้เก็บขึ้นมากินอ่ะเขาสังเกต เห็นว่าทำไมแอปเปิลถึงตกลงมา ทำไมมันไม่ลอยขึ้นบนฟ้า แล้วเขาก็ตั้งสมมุติฐาน มันต้องมีแรงใดแรงหนึ่งดึงวัตถุไว้แน่ๆเลย ทีนี้ ตั้งสมมุติฐานขึ้นมาแล้วเขาก็ทดลองนะคะ ทดลองแล้วก็เขาก็สรุปผลเขาจึงได้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็คือ 1. สังเกต 2. ตั้งสมมุติฐาน 3. ทดลอง 4. สรุปผล นะคะจึงเป็นที่มาของ การเรียนฟิสิกส์ของเรานั่นเองนะคะกระบวนการทั้งหมดนี้ เป็นการเรียนฟิสิกส์ ที่ เป็นขั้นเป็นตอนเป็นการทดลองนะคะ นักเรียนหลายคนก็จะมักจะบอกว่า น่าจะ ไปนั่งใต้ต้นทุเรียน ถ้าเซอร์ไอแซคนิวตันไปนั่งใต้ต้นทุเรียนจะเกิดอะไรขึ้นคะ แน่ไม่เอาไม่คิดนะคะ ถ้า เซอร์ไอแซคนิวตัน ไม่คิดค้น ไม่ได้ตั้งสมมุติฐานไม่ได้สังเกตอะไรที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เรา ก็จะไม่มีทฤษฎีและก็จะไม่มี วิชาฟิสิกส์เกิดขึ้นและ เราก็จะไม่เรียนวิชาฟิสิกส์ใช่ไหมคะ แต่นักเรียนคะ ครูอยากให้นักเรียนมองอีกมุมหนึ่งถ้าไม่มีทฤษฎีต่างๆโลกของเราก็จะไม่พัฒนาก็จะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์รถยนต์เครื่องบินและก็จะไม่โลกของเราก็จะไม่พัฒนา มาถึงทุกวันนี้เห็นไหมคะความสะดวกสบายต่างๆนานา เราก็ได้มาจากการ คิดค้นของนักวิทยาศาสตร์นี้เนี่ยแหละค่ะ นักเรียนพอที่จะรู้จักวิชาฟิสิกส์มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะทีนี้ เรามารู้จักพื้นฐานของวิชาฟิสิกส์ก่อนที่เราจะไปเรียนฟิสิกส์เราต้องรู้ก่อนว่ามีอะไรบ้างก่อนที่เราจะรู้ จักเราจะดูละครเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะว่าตัวละครแต่ละตัวชื่ออะไร ใช่ไหมคะและมีบทบาทยังไงบ้าง ทีนี้เรามาดูบทนำของวิชาฟิสิกส์ก็คือ แนะนำ ตัวละครแต่ละตัวของวิชาฟิสิกส์ อันดับแรกรู้จักปริมาณทางฟิสิกส์ก่อนปริมาณทางฟิสิกส์ และหน่วยทางฟิสิกส์ คืออะไร ปริมาณทางฟิสิกส์ของเรา แบ่งออกเป็น2อย่าง 2 ปริมาณก็คือปริมาณสเกลาร์ และปริมาณเวกเตอร์นะคะปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณ ที่มีเฉพาะขนาดเพียงอย่างเดียวไม่ต้องบอกระบุ ทิศทางก็สามารถรู้ความหมายสมบูรณ์ได้นะคะอย่างเช่นความยาว มวล อุณหภูมิปริมาตร เวลา งานพลังงานความหนาแน่นนะคะเป็นต้น พวกนี้ก็จะบอกแค่ขนาด ไม่ต้องบอกว่าไปที่ฝั่งซ้ายไม่ต้องบอกฝั่งขวาบอกแค่ ขนาดว่าความยาว5 เมตรอย่างเงี้ยมวลกี่กิโลกรัมอย่างเงี้ยโอเคใช่ไหมคะต่อไป ปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์คือปริมาณที่ต้องบอกระบุทั้ง ขนาดและทิศทางจึงจะมีความหมายที่สมบูรณ์นะคะอย่างเช่น ความเร็วความเร่งการกระจัดแรงน้ำหนัก แรงลอยตัวโมเมนตัมทอร์ก อย่างเช่นแรงของเรานะคะถ้าคุณครูบอกว่าออกแรง50นิวตัน และมีแรง อีก50นิวตันมาดึงวัตถุไว้ นักเรียนรู้ไหมว่าแรงจะไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ มันต้องบ่งบอกทั้งขนาดและทิศทาง เรารู้แล้วว่าปริมาณทั้งสองแตกต่างกันอย่างไรนะคะทวนก่อน สเกลาร์บอกแค่ ขนาดก็สามารถรู้ความหมายได้ส่วนเวกเตอร์บอกทั้งขนาดและทิศทาง นะคะถึงจะรู้ความหมายที่สมบูรณ์ ต่อไปหน่วยทางฟิสิกส์ของเราหน่วยทางฟิสิกส์ ก็ เรารู้ไปแล้วว่าปริมาณต่างๆของฟิสิกส์มีอะไรบ้างถ้าเราบอกว่า ความยาว2ความยาว2เราจะรู้ไหมคะว่าหน่วยเป็น2เมตร2มิลลิเมตร หรือ2เซนติเมตร ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกัน ถ้าหน่วยก็จะแบ่งออกเป็น3หน่วยนะคะปริมาณมูลฐาน ปริมาณอนุพันธ์ปริมาณเสริม นะคะ สำหรับหน่วยที่ใช้กันก็คือหน่วย มูลฐานนะคะ ก็คือแต่ก่อน ประเทศของเราก็จะใช้หน่วยคืบหลาหรือวาหรือศอก ใช่ไหมคะถ้าเราไปพูดกับประเทศอังกฤษคนอังกฤษว่า ผ้าผืนนี้ยาว5 หลา คนอังกฤษจะรู้ไหมคะ ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นประเทศจีนเขาก็จะใช้หน่วยหลีประเทศฝรั่งฝั่ง ตะวันตก ก็จะใช้หน่วยไมล์ ใช่ไหมคะ แต่ละประเทศก็จะมีระบบหน่วยเป็นของตัวเอง ก็เหมือนภาษาของเรานี่แหละค่ะ ถ้าคุณครูไปพูดภาษาไทยกับฝรั่งฝรั่งเขาจะรู้เรื่องไหมคะ คนอังกฤษอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ ดังนั้นในวงการวิทยาศาสตร์เขาจึง จัดการประชุม เพื่อ สื่อสารปริมาณเดียวกันขึ้นมานะคะเพื่อตั้งระบบหน่วยที่เป็นมาตรฐานสากล เพื่อใช้สื่อสารในวงการทางวิทยาศาสตร์ก็เลยเป็นที่มาของระบบหน่วยมูลฐานหรือหน่วย SI หน่วย SI ของเราก็จะมี ทั้งหมด7ปริมาณ 7ปริมาณนะคะ ส่วนหน่วยอนุพันธ์ ก็จะ มาจาก advance ขึ้นหน่อยก็จะคือ มาจากการคูณการหาร ของหน่วยมูลฐานนะคะของหน่วยมูลฐานอีกที นะคะส่วนปริมาณเสริม ก็จะเพิ่มเติม มาจาก2ปริมาณคือ มาจากมูลฐานที่ไม่มีในมูลฐานและก็ไม่มีในอนุพันธ์มีแค่2ปริมาณนะคะ ทีนี้เรามาดู หน่วย SI 7 ทั้ง 7 หน่วยนะคะ ทั้ง 7 หน่วยนี้ ใช้กันทั่วโลกเลยค่ะลูกเป็นหน่วยระหว่างประเทศเป็นการสื่อสารหน่วยเดียวกันนะคะ อันดับแรกความยาวมีหน่วยเป็นเมตรสัญลักษณ์ก็คือ m เล็ก อันที่สองเวลา มีหน่วยเป็น วินาทีสัญลักษณ์ก็คือ s เล็กนะคะ อย่างเช่นเวลาก็คือ เดี๋ยวนะคะ เวลาก็คือ t เท่ากับ t เท่ากับ2วินาที 2 วินาทีก็จะใช้เป็นตัว S อย่างนี้นะคะ เข้าใจไหมคะ ส่วนต่อไปมวล ก็จะใช้หน่วยเป็น กิโลกรัมนะคะ สัญลักษณ์ก็คือ kg ต่อไปอุณหภูมิ อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน สัญลักษณ์คือ K แต่ส่วนมากประเทศไทยเราจะใช้เป็นหน่วยองศา นะคะ ต่อไปกระแสไฟฟ้า มีหน่วยเป็นแอมแปร์สัญลักษณ์คือ A ใหญ่ ปริมาณของสาร ปริมาณของสารก็คือหน่วยเป็นโมล สัญลักษณ์คือ MOL นะคะ ปริมาณ ความเข้ม ของการส่องสว่าง หน่วยคือเคนเดลา สัญลักษณ์คือ CD เรารู้แล้วว่าหน่วย ทั้ง 7 หน่วยนี้มีหน่วยเป็นอะไรบ้างนะคะ ปริมาณทั้ง 7 ปริมาณนี้มีหน่วยเป็นอะไรบ้าง นี่คือหน่วยอนุพันธ์ที่เราควรทราบนะคะ แล้วก็จะมีอีกต่างๆมากมายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสูตรจะเป็นอย่างไร เราก็เอาหน่วยนั้น ถ้าสูตรคูณกันก็เอาหน่วยมาคูณกันด้วย ถ้าสูตรหารกันก็เอาหน่วยมาหารกันด้วยนะคะ ทีนี้ต่อไป ปริมาณเสริม ขออนุญาตลบ สูตรออกก่อนนะคะ โอเค ปริมาณเสริม ปริมาณเสริมมี2หน่วยก็คือหน่วยเรเดียนนะคะหน่วยเรเดียน หน่วยเรเดียนก็จะเป็นการวัดมุม ขนาดของมุม ความ ยาวเส้นรอบวงเท่ากับ ความยาวของรัศมีนี่คือ1เรเดียนนะคะ แล้วก็หน่วยที่2คือสเตอร์เรเดียนสเตอร์เรเดียนคือมุมตัน จะเป็นแบบนี้นะคะวงกลมตันนะคะ ต่อไป คำอุปสรรค คำอุปสรรคนี้ คือ เมื่อ หน่วยของเราหรือปริมาณของเรามีค่ามากๆก็จะเป็น เราก็จะมาเขียนในเลขพหุคูณเป็น10ยกกำลัง1เท่ากับ คืออ่านว่าเดคา สัญลักษณ์คือ DA 10ยกกำลัง2คือเฮกโตสัญลักษณ์คือ H H เล็กนะคะ10ยกกำลัง3คือกิโล สัญลักษณ์คือ K เล็ก10ยกกำลัง6เมกะสัญลักษณ์คือ M ใหญ่10ยกกำลัง9คือจิกะ สัญลักษณ์คือ G ใหญ่นะคะ10ยกกำลัง12เทระ สัญลักษณ์คือ T ใหญ่10ยกกำลัง15เพตะสัญลักษณ์คือ P ใหญ่10ยกกำลัง18 เอ็กซ์ สัญลักษณ์คือ E ใหญ่ นะคะ10ยกกำลัง21เซตะ สัญลักษณ์คือ Z ใหญ่10ยกกำลัง24ยอดตะ สัญลักษณ์คือ Y ใหญ่นะคะส่วน ปริมาณที่มีค่าน้อยมากๆนะคะเราก็จะเขียนในเลขพหุคูณตัวพหุคูณก็คือเลข10ยกกำลังนะคะยกกำลังต่างๆอ่ะอย่างเช่น10ยกกำลังลบ1เดซิ อ่านว่าเดซินะคะสัญลักษณ์ก็คือ d เล็ก10ยกกำลังลบ2เซนติสัญลักษณ์ก็คือ c เล็ก10ยกกำลังลบ3มิลลิ สัญลักษณ์ก็คือ m เล็ก10ยกกำลังลบ4ลบ6นะคะไม่มีนะคะลบ4กับลบ5ไม่มีนะมีแต่ลบ6นะคะ ไมโคร สัญลักษณ์คือมิว10ยกกำลังลบ9นาโนสัญลักษณ์คือ n เล็กนะคะ10ยกกำลังลบ12ฟิโก สัญลักษณ์คือ p 10ยกกำลังลบ15เฟมโต สัญลักษณ์คือ f เล็กนะคะ10ยกกำลังลบ18อัตโต สัญลักษณ์ก็คือ a เล็กนะคะ10ยกกำลังลบ21เซปโต สัญลักษณ์คือ z เล็กนะคะ10ยกกำลังลบ24ยอกโต สัญลักษณ์ก็คือ y เล็กคำอุปสรรคนี้เราต้องท่องให้ขึ้นใจนะคะมันจะไปเปลี่ยนหน่วยกันใน โจทย์ ทางฟิสิกส์ของเรานะคะ ต่อไป การวัดและความละเอียดในการวัด การวัดของเรานะคะก็จะมีหลายแบบใช้ไม้บรรทัดใช้ตลับเมตรใช้สายวัด หรือจะใช้เป็นถ้าเป็น วัด แบบ ยาวๆก็จะมีเครื่องมือวัดต่างๆนะคะ ทีนี้ความละเอียดก็คือความละเอียดของสเกล เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นอันแรก ภาพแรกจะเป็น0แล้วก็มา1เซนติเมตรเลยจะไม่มี ขีดเล็กๆเห็นไหมคะจะไม่มีความละเอียดมากจะเป็น ความละเอียดแค่1เซนติเมตร แต่ความละเอียดจะเป็น 0.1 เซนติเมตร นั่นคือความละเอียดแค่1ตำแหน่งเท่านั้นนะคะส่วนรูปที่2คือความละเอียดของสเกล เท่ากับ1เซนติเมตรเหมือนกันแต่จะมีสเกลเล็กๆมาด้วยก็คือความละเอียดของมันก็คือจะมี2ตำแหน่งนะคะก็จะ 0.01 ถ้าเราวัดได้ สมมติมาที่5สมมติเราวัดได้ มา ที่ตรงนี้นะคะขีดที่5มันก็จะเป็น 0.005 เซนติเมตร เข้าใจไหมคะ โอเคนะ ต่อไป การอ่านเลขนัยสำคัญ การอ่านเลขนัยสำคัญนะคะเราจะอ่านจากการอ่านค่าเครื่องมือวัดต่างๆมาแล้วเราก็จะมาดูว่าเลขนัยสำคัญเนี่ยมีทั้งที่แน่นอนและ ไม่แน่นอน ที่แน่นอนก็คือเราอ่านค่าโดยบนสเกลได้เลยว่าเป๊ะๆตรงกับ ขีดที่ เราเห็นเนี่ยขีดตรงขีด5ตรงขีด1เป๊ะๆเลย เราก็จะเป็นเลขที่แน่นอนส่วนเลขที่ไม่แน่นอนก็คือเลขที่ได้จากการคาดเดา1ตัว ก็เหมือน ตัวนี้นะคะคาดเดาถ้าเป็นมาตรงนี้ใช่ไหมคะมันก็จะเป็น 1.1.5 5อะไร5กว่ามาถึงเกือบ6แล้วก็จะเป็น 5.57 หรือ58อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นการคาดเดา ทีนี้เราอ่านค่าแล้วเราก็มาดูเลขนัยสำคัญหลักในการอ่านนับจำนวนเลขนัยสำคัญของเรานะคะก็จะมี 1 เลขที่ไม่ใช่ศูนย์ทุกตัวถือเป็นเลขนัยสำคัญเช่น 357 มีเลขนัยสำคัญ3ตัว เลขที่ไม่ใช่0ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9นั่นเองนะคะ ข้อ2เลข0อยู่หน้าจำนวนทั้งหมด ไม่ถือเป็นเลขนัยสำคัญเช่น 0.00029 ไม่มี เราจะไม่นับ0ข้างหน้านะคะเราก็จะมีเลขนัยสำคัญแค่2ตัวก็คือ2กับ9นั่นเองต่อไป เลข0ที่อยู่กลางจำนวนถือเป็นเลขนัยสำคัญนะคะอย่างเช่น 4.007 มีเลขนัยสำคัญ4ตัวก็จะ4007นะคะ ต่อไป ในรูปทศนิยมเลข0ที่อยู่หลังจุดถือเป็น นัยสำคัญเช่น 6.000 มีเลขนัยสำคัญ4ตัวก็คือเรานับหมดเลยนะคะถ้าหลังจุดทศนิยมเราจะนับหมดเลย ต่อไปในรูปจำนวนเต็ม เลข0ที่อยู่หลังจำนวนไม่ถือเป็นเลขนัยสำคัญนะคะอย่างเช่น 18,000 มีเลขนัยสำคัญแค่2ตัวเพราะ เราจะไปเขียนเลขในพหุคูณแบบนี้ได้นะคะ ถ้า เราจะเขียนเลขพหุคูณก็คือ18คูณ10ยกกำลัง มีกี่ตัวคะ1 2 3ก็คือ10ยกกำลัง3เราก็จะ เขียนได้ว่า มีแค่ a ใช่ไหมคะเป็นเลขนัยสำคัญก็คือมี2ตัว เข้าใจไหมคะ ต่อไป สืบเนื่องมาจากข้อที่แล้วเหมือนกันนะคะถ้าเขียนในรูปพหุคูณ a คูณ10ยกกำลัง n ให้นับจำนวนเลขนัยสำคัญของ a เท่านั้น เป็นคำตอบเช่น 1.63 คูณ10ยกกำลัง41มีเลขนัยสำคัญ3ตัวนะคะก็คือ1 6และก็3ไม่ยากเลยใช่ไหมคะการอ่านเลขนัยสำคัญไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ0 จุด ไม่ใช่0จุดสิจะเป็น0 2 1มีเลขนัยสำคัญแค่2ตัว0 2 1 0เราก็จะนับแค่2กับ1ก็จะมีเลขนัยสำคัญแค่2ตัวนะคะ0แล้วก็มา210.0มีเลขนัยสำคัญ4ตัวก็คือหลังจุดทศนิยมเราจะนับหมดนะคะ ต่อไป 45.0 มีเลขนัยสำคัญ3ตัว ตามที่คุณครูไฮไลท์ไว้ให้แล้วนะคะสีเหลืองๆนี่แหละค่ะ โดดเด่นประการตามากเลยนะคะ 0.045 มีเลขนัยสำคัญแค่2ตัว 0.0450 มีเลขนัยสำคัญ3ตัว0ข้างหน้าเราไม่นับแต่หลังจุดทศนิยมเราจะนับนะคะ ต่อไป เห็นตัวอย่างแล้วเราก็จะ เข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาดู การบวกการลบเลขนัยสำคัญ วิธีการง่ายๆเลยค่ะก็คือบวกลบตามปกติเลยบวกลบก็คือตั้งจุดทศนิยมให้ตรงกันนะคะ ให้จุดมันตรงกัน ตามปกติเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้ต้องมีจำนวนทศนิยมเท่ากับจำนวนทศนิยมของตัวตั้งที่มีจำนวนทศนิยมน้อยที่สุด ตัวอย่าง 5.193 บวก 4.6 ลบ 3.14 เท่ากับ 6.653 คำตอบที่ได้ เราจะได้3ตำแหน่งใช่ไหมคะแต่ทศนิยมตำแหน่งที่น้อยที่สุดมีแค่1ตำแหน่งดังนั้นเราจะตอบแค่ คำตอบมันต้องเป็น1ตำแหน่งเท่านั้นเราจึงมาดูตำแหน่งที่1คือ6ตำแหน่งถัดไปตำแหน่งที่2คือ5หลังตำแหน่งที่เราพิจารณามีเลข5ขึ้นไป เราต้องปัด ขึ้นนะคะ ปัดขึ้น นะคะ ดังนั้นเราจะได้คำตอบว่า 6.7 ได้1ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ ต่อไปการคูณการหารของเลขนัยสำคัญ วิธีการก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะคูณเลขตามปกติเลยคูณหารกันตามปกติเลยแต่ผลลัพธ์ที่ได้ต้องดูเลขนัยสำคัญค่ะ เลขนัยสำคัญ คำตอบที่เราได้ ต้อง ตรงกับเลขนัยสำคัญ ที่น้อยที่สุด เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือ 2.16 คูณ 3.0 เท่ากับ 6.48 ดู เลขนัยสำคัญตัวแรกมี 3 ใช่ไหมคะเลขนัยสำคัญตัวที่ 2 คือ 3.0 มี 2 มีแค่ 2 ตัว ดังนั้นอันไหนน้อยสุด 3.0 ใช่ไหมคะ 3.0 น้อยสุดมีแค่ 2 ตัวแต่คำตอบเรามีกี่ตัวลูก 3 ตัวนะคะดังนั้นเราจะมาตอบให้มันได้แค่ 2 ตัว โดย 6.4 หลัง 4 เป็น 8 มากกว่า 5 เราปัดขึ้นนะคะก็จะได้คำตอบว่า 6.5 นั่นเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เข้าใจไหมคะ ไม่มีสิ่งใดยากกว่าการได้ลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้น ความพยายามของเรา อยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรา ลองทำก่อน แล้วจะรู้ว่า เราทำได้แค่ไหนนะคะ สู้ๆนะคะ